เขาเรียกพวกนี้เรียกกันว่า FastMovie คุ้นๆไหมฮะ fast fast เนี่ยอะไรที่แบบเร็วๆ fast fast ในอดีตผมก็เคยเล่าไปแล้วพวกแบบเน้นความเร็วเน้นรีบไม่เน้นสมองไม่ต้องใช้สมองอะไรเลยแล้วก็อ้างว่าทีนี้ถามว่าคนจนเนี่ยอดทนได้ไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทำสัก สองสาม เดือนก็ถ้ามันไม่รุ่งก็เบื่อแล้วแต่กับคนพวกนี้คนที่แบบอยู่บ้านพ่อแม่อยู่แล้วชีวิตดีอยู่แล้วพวกนี้สบายพวกนี้อดทนได้เพราะในเมื่อเขาก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วค่าใช้จ่ายเขาฟรีเขาไม่ต้องผ่อนบ้านเขาไม่ต้องผ่อนรถสวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายพบกับผมในช่อง zystem เนเฮียเรื่องของสายก๊อปสายปริงในอดีตผมก็เปิดโปงไปเยอะเปิดเผยไปเยอะหลายๆคนก็เข้าใจส่วนอีกกลุ่มนึงก็ยังคงไม่เข้าใจแล้วก็หลายๆเรื่องอ่ะมันยังไม่ได้เกิดการปรับเปลี่ยนจริงจังจริงๆในอดีตเนี่ยผมเปิดศึกไปเยอะมากอย่างเรื่องของการพนันออนไลน์เรื่องของเว็บดูหนังออนไลน์เรื่องพวกแชร์ลูกโซ่ขายตรงที่มันผิดกฎหมายเรื่องบล็อกเกอร์จีนจ้างเรื่องแผนการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอะไรก็ตามมันเยอะมากมันกลายเป็นว่าเหมือนผมเปิดศึกไปแปดทิศเลยอะทุกๆด้านผมหาเรื่องเขาไปหมดในอดีตมันเป็นอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ผมคิดว่าผมต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในทุกกลุ่มทุกก้อนไม่ว่าใครก็ตามคุณจะทำช่องอะไรก็ตามทำคอนเทนต์อะไรก็ตามทุกกลุ่มทุกก้อนจะมี เอฟ ซี ของเขาซึ่ง เอฟ ซี เหล่านี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่เชื่อมั่นในสิ่งนั้นต่อให้เขาจะทำผิดต่อให้เขาจะทำอะไรก็ตามก็จะมี เอฟ ซี อย่างผมเนี่ยผมเปิดศึกไปแต่ละทิศผมก็เหมือนเอาศัตรูกลุ่มหนึ่ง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 มารวมกันแล้วกลายเป็นว่าผมซวยทั้งที่ผมมองว่ามันไม่ถูกต้องเราต้องแก้เพราะมันเป็นผลกระทบต่อวงกว้างแต่แน่นอนว่ามันก็มีบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเหมือนอีกหลายๆช่องฮะบางช่องเขามีเปิดศึกเรื่องยูทูบเบอร์สายปลิงเหมือนกันโดยเปิดศึกหลายช่องเหมือนกันซึ่งก็โดน เอฟ ซี ช่องเหล่านั้นเนี่ยถล่มเช่นเดียวกันหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีตอนนั้นเขาเปิดไปเรื่องของพวก reaction อะไรก็ตามนั่นแหละก็ยังมีคนที่เป็นกลุ่มก้อน เอฟ ซี นั่นแหละก็ไปว่าก็มีอย่างผมก็เหมือนกันผมก็เปิดศึกไปแต่แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะไม่สำเร็จบางเรื่องสำเร็จนะที่ผมเปิดไปอย่างเรื่องของแผนการพรรคคอมมิวนิสต์จีนเรื่องของจีนเรื่องของบล็อกเกอร์จีนจ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ยคนเข้าใจมากขึ้นคนรู้มากขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดีแต่มันไม่ใช่ว่าผมพูดแล้วคนเข้าใจทันทีไม่ใช่นะไม่ใช่ผลกระทบจากผมทันทีแต่คือมันเกิดจากการที่ทุกคนค่อยๆซึมซับ แล้วก็ค่อยๆเจอผลกระทบถ้าไม่เจอก็จะไม่เป็นไรเหมือนยูทูบเบอร์สายปลิงสายก๊อปหรือเหมือนพวกเว็บต่างๆที่ผิดกฎหมายเนี่ยพอมันไม่มีผลกระทบแบบจริงจังหรือเขารู้สึกว่ามันไม่ได้หนักมากเขาไม่ได้เห็นความจริงไม่ได้เห็นชัดๆแต่ไม่ได้เห็นภาพชัดเขาก็คงไม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นเขาไม่ได้เอาอารมณ์เข้าไปร่วมด้วย แต่อย่างจีนเนี่ยโอเคค่อยๆซึมซับและผลกระทบจีนอย่างจีนไปกั้นเขื่อนแม่น้ำโขงจีนไปทำให้ประเทศแต่ละประเทศเดือดร้อนเรื่องของไวรัสระบาดเรื่องของวัคซีนไร้คุณภาพมาประเทศไทยเนี่ยทีเนี้ยคนไทยโอ้โหตื่นกันเยอะมากเรื่องจีนทั้งที่เรื่องนี้ผมก็อธิบายไปสองปีแล้วแต่โอเคแหละตอนนี้มันก็เริ่มเห็นผลชัดขึ้นแต่บางเรื่องมันไม่ได้บางเรื่องถ้ากว่าจะรอให้เห็นผลเนี่ยเหมือนผมมีศัตรูมาตลอดก็ยังมีคนเห็นด้วยกับเขาอะไรแบบนั้นแต่ไม่เป็นไรฮะผมจะค่อยๆปรับเปลี่ยนทำให้มันดีขึ้นหรือบางเรื่องผมอาจจะต้องตามน้ำมันไปหลายๆคนก็กำลังช่วยเหลือเรื่องพวกนี้เหมือนกันแต่คือในเมื่อสังคมส่วนใหญ่ยังไม่ได้เห็นถึงจุดนั้น ยังไม่ได้เข้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็แก้ยาก แล้วรู้ไหมฮะสิ่งที่ผมเกลียดสายก๊อปมากที่สุดในช่วงนี้คืออะไร คือช่วงนี้เนี่ยคนกำลังลำบาก คนกำลังตกทุกข์ คนทำอาชีพสุจริตเนี่ยไม่มีทางไป คนหลายๆคนประชากรมากมายเนี่ยกำลังช่วยกันเรียกร้องกำลังช่วยกันหาทางออก แต่กลับพวกสายก๊อปสายปิงเนี่ยกำลังเสวยสุขกับวิธีการที่ได้มาแบบโกงๆชีวิตสบายฮะในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งทำอาชีพสุจริตชีวิตลำบากไปดูคนทำอาชีพสุจริตค้าขายปกติหรือทำสิ่งที่ถูกต้องทำ YouTube แบบถูกต้องเนี่ยหลายๆคนไปไม่รอดต้องไปปิดชีพตัวเองหลายๆคนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็ไม่รุ่งสักทีไม่รู้จะทนทุกข์ยังไงแล้วแต่หลายๆคนก็ยังดีตรงที่ว่าเขาก็สู้ต่อไปเพราะว่าเขามีลูกเขามีภรรยาแต่หลายๆคนต้องปิดชีพซึ่งการปิดชีพผมไม่ได้บอกว่าถูกนะมันไม่ถูกไม่ควรจะทำเลย โอเค มันทำให้ผมคิดว่าตกลงธรรมชาติต้องการอะไรพระเจ้าต้องการอะไรโลกนี้ต้องการอะไรฮะต้องการคนทำดีคิดดีทำถูกต้อง หรือต้องการเพียงแค่ความสมดุล คนดีเยอะต้องมีคนชั่วด้วยอะไรแบบนั้นผมไม่เข้าใจแต่คือไว้ผมค่อยอธิบายในเรื่องของเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์อันนี้ไว้ค่อยอีกเรื่องนึงโอเคอันนั้นก็คือเรื่องที่ผมค้างคาใจแล้วก็อยากอธิบายทุกคนฟังอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยๆกันซึมซับก็ช่วยๆกันไปเรียนรู้หลายๆเรื่องเราสามารถไปศึกษาเองเราสามารถวิเคราะห์เองได้โอเควันนี้มาเรื่องสำคัญตามหัวข้อนะก็คือยูทูบเบอร์สายก๊อปหรือที่คนไทยเรียกกันว่าสายสปอยหนังเนี่ยโดนจับนะโดนตำรวจบุกจับที่ประเทศญี่ปุ่นเขาเริ่มจับนี่คือครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะในอดีตไม่ได้มีการจับที่เขาเพิ่งมาจับครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าในอดีตทำมาตลอดไม่ใช่อ่าเรื่องราวการเอาหนังมาเล่าเนี่ยไอ้ที่โดนจับก็คือการเอาหนังมาเล่านะฮะมานั่งเอาเล่าเป็นฉากๆโดยการนำคลิปของเขาส่วนหนึ่งมาวางหรือภาพส่วนหนึ่งมาวางโดยมีการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนะฮะถ้าผมย้อนไปเป็น generation ก็คือตั้งแต่ generation แรกโดยถ้าย้อนไปในช่วงแรกเนี่ยเขาก็คือจะนำก๊อปหนังสดๆมาลงเลยโดยเฉพาะหนังใหม่ๆหนังที่ชนโรงที่มีเสียงโรงแต่มีภาพจากประเทศนู้นประเทศนี้ที่เขาออกโรงมาแล้วแต่ YouTube ก็ตรวจจับได้ในยุคต่อมาเนี่ยก็คือพยายามนำหนังเก่ามาลงแล้วเพราะว่าหนังเก่าเนี่ยไม่ค่อยจดทะเบียนแต่หลังๆมา YouTube ก็ตรวจจับได้อีกเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการจากเดิมที่จะนำทั้งภาพมาลงเขาก็ไปย่อภาพให้เล็กลงคึบแล้วก็วางไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของจอ YouTube จับไม่ได้เพราะว่า YouTube จับตรวจจับจากพิกเซล แต่โอเคมีการพลิกภาพมีการเปลี่ยนสีภาพอะไรก็ตามแต่หลังๆมันใช้ไม่ได้แล้วยุคถัดมาก็คือการทำให้ภาพมันขยับได้จนเปลี่ยนมายุคถัดมาที่ตอนนี้ก็ยังใช้กันอยู่ก็คือการไลฟ์เพราะการไลฟ์มันคือการถ่ายทอดสดเลยโดยที่ตัวไฟล์เนี่ยไม่ได้ฝากไว้กับเซิร์ฟเวอร์โดยตรงแล้วให้เซิร์ฟเวอร์ตรวจทั้งหมดไม่ใช่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่จนมายุคล่าสุดนี้หรือการที่ตำรวจไปบุกจับเนี่ยก็คือการนำหนังมาสปอยโดยการไม่ก็นำส่วนหนึ่งของวิดีโอมานั่งเล่าหรือไม่ก็หลังจากนั้นก็คือแบบใหม่ก็คือการนำภาพเพราะว่าบางทีส่วนหนึ่งของวิดีโอ YouTube อาจจะแอบตรวจจับได้อาจจะมีวิธีการตรวจจับใหม่ๆเขาก็เลยนำแค่ภาพหลังๆนำแค่ภาพแล้วก็รอดเลยนะฮะแล้วอาจจะใช้หัวข้อวิธีการของเขาแต่คือผมอธิบายมากไม่ได้เดี๋ยวคนพวกนี้ก็รู้อีกรู้แนวโกงรู้เล่ห์เหลี่ยม รู้ว่าพวกนั้นทำเพื่ออะไรคนใหม่ๆมันจะผุดเกิดขึ้นมาทำแบบนี้ เพราะอย่าลืมนะที่จับคือประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ในประเทศไทยไม่รู้จะจับอีกทีเมื่อไหร่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามหลีกเลี่ยงด้วยวิธีอะไรเนี่ยผมขอไม่เล่าดีกว่า เพราะว่าพวกสายก๊อปสายปิงมันเยอะมาก วิธีการพวกนี้พยายามจะเรียนรู้อะไรบางจากหลายๆคน แล้วก็มาปรับใช้มาทำให้ตัวเองเนี่ยเนียนมากขึ้น โอเค ทีนี้ไอการที่ญี่ปุ่นเขาเริ่มจับเนี่ยก็คือพวกสปอยหนัง โดยคนญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกพวกนี้เรียกกันว่า FastMovie คุ้นๆไหมฮะ fast fast เนี่ยอะไรที่แบบเร็วๆ fast fast ในอดีตผมก็เคยเล่าไปแล้วพวกแบบสายก๊อปสายปิง ก็คือแบบเนี้ยเน้นความเร็ว เน้นรีบ ไม่เน้นสมอง ไม่ต้องใช้สมองอะไรเลย แล้วก็อ้างว่าจะได้ไม่สอดแทรกความคิดเห็นตัวเองลงไป แบบเดียวกันฮะ แต่อันนี้คือเขาพยายามจะสื่อว่า FastMovie ของเขาหมายถึงว่า fast แบบจบเร็วๆ โดยคนญี่ปุ่นก็เอาไปอธิบายแหละว่าเนี่ยมันคือการนำหนังที่ยาว สอง ชั่วโมงมาย่อให้เหลือ สิบ นาที เหลือ ยี่สิบ นาทีก็ตาม แต่คือ สิบ นาทีอย่างต่ำแหละ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยอธิบายพวกสายกอล์ฟสายปิงทำไมเขาถึงพยายามถ่วงเวลาทำไมเขาถึงต้องอ่านคอมเมนต์ทำไมเขาถึงต้องพยายามอ่านโพสต์ให้นานๆช้าๆ นั่นคือวิธีการของเขา เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินว่า FastMovie เนี่ย fast fast เนี่ยก็คือคนญี่ปุ่นเขาเรียกกัน สื่อญี่ปุ่นก็เรียกเพราะว่ามันคือแบบรวดเร็ว ไม่ต้องไปเสียเวลา แล้วผู้ชมดันชอบด้วย อย่างที่บอกไปว่าทุกๆวงการเนี่ยมันจะมี เอฟ ซี มันจะมีคนที่ชื่นชอบในสิ่งสิ่งนั้น เดี๋ยวพาไปดูฮะว่าผู้ชมเนี่ยชื่นชอบอะไรในสิ่งสิ่งนี้ แล้วถ้าดูจากสถิติการทำสายก๊อปสายสปอยหนังเนี่ย อันเนี้ยในอดีตมันมาแบบช้าๆนะฮะ แต่อยู่ๆเนี่ยช่วงปีที่ผ่านมานี้เนี่ยขึ้นมารวดเร็วมาก ส่วนหนึ่งเพราะไม่ได้มีการจับแบบจริงจัง อีกส่วนหนึ่งก็คือคนเห็นว่ามันทำได้ ก็เลยมาทำกัน เห็นว่ามันง่ายเพราะเนี่ยอะไรที่มันไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องคิด ไม่ต้องวิจารณ์ไม่ต้องใช้ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยมันง่าย ใครๆก็ทำได้ ใครๆถึงได้มาแย่งกันทำเยอะขึ้น มันผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะ ถ้าตามสถิติตามข้อมูลของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือที่จับได้ที่ไปเห็นที่ไปสอดส่องมาเนี่ยเห็นมา ห้าสิบห้า ช่อง ทั้งหมดมี สองพัน กว่าคลิป ซึ่ง สองพัน กว่านี่หมายความว่าแปลว่าต้องมีหนัง สองพัน กว่าเรื่องถูกฉายออกมาแล้ว ซึ่งเยอะมากนะ กว่าหนังจะสร้างได้หนึ่งเรื่องเนี่ยใช้เวลาหลายเดือน ครึ่งปีจนถึงหนึ่งปี อันนี้เอามาย่อง่ายๆภายในคลิปเดียว สิบ นาทีจบ และแน่นอนว่ากลุ่มบุคคลที่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ คือกลุ่มบุคคลที่พอมีตังระดับหนึ่ง ก็คืออยู่บ้านพ่อแม่ ถ้าตามดูที่ข่าวญี่ปุ่นจะเห็นว่าคนที่เขาจับเนี่ยอายุราวๆ ยี่สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ ประมาณนี้ ยี่สิบ กว่า สามสิบ หลายๆคนก็คงอยากทำฟรีแลนซ์ ไม่อยากทำพนักงานออฟฟิศ ไม่อยากทำงานเหนื่อยอยากสบาย เหมือนสายก๊อปที่ผมเคยเล่าไปอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบหาอะไรที่มันทำง่ายๆสบายๆไม่ต้องใช้สมอง แล้วก็อยู่บ้านพ่อแม่เพราะพ่อแม่มีทุกอย่างให้ มีรถมีบ้านมีอะไรอยู่สบาย ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยทำไมถึงต้องอธิบายว่าเป็นพวกนี้แทนที่จะเป็นคนลำบากเขาถึงพยายามจะทำแบบนี้พอพวกนี้เนี่ยมีความมั่นคงอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเป็นคนธรรมดาคนจน ถ้าสมมติคนจนมาทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าคุณทำ YouTube แรกๆในช่วงแรกมันไม่รุ่งหรอกฮะคุณอาจจะได้ร้อยวิวหรือพันวิวแต่คุณต้องใช้ความอดทนไปเรื่อยๆอาจจะต้องใช้เวลานาน ทีนี้ถามว่าคนจนเนี่ยอดทนได้ไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทำสัก สองสาม เดือนก็ถ้ามันไม่รุ่งก็เบื่อแล้ว ถ้ามันไม่ถึงหลักแสนวิวเนี่ยก็อาจจะท้อหรือหมื่นวิวก็ยังดีอะถ้าไม่ถึงหมื่นวิวก็จะท้อก็ได้ แต่กับคนพวกนี้คนที่แบบอยู่บ้านพ่อแม่อยู่แล้ว ชีวิตดีอยู่แล้ว พวกนี้สบาย พวกนี้อดทนได้ เพราะในเมื่อเขาก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายเขาฟรี เขาไม่ต้องผ่อนบ้าน เขาไม่ต้องผ่อนรถ เขาไม่มีการรับผิดชอบอะไร เขาสบาย ทำให้เขาสามารถทำตรงนี้ได้ เชื่อ ลองไปดูฮะ หลายๆคนคือมีบ้านสบายอยู่แล้ว ตรงเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันไม่เป็นธรรม คนที่มีทุนหนากว่า คนที่ชีวิตสบายกว่า กลับทำพวกนี้ง่ายกว่า แต่คนที่ลำบากจนกว่ากลับต้องไปดิ้นรนอะไรแบบนั้น สุดท้ายต้องปลิดชีพตัวเองแบบนี้ แล้วพวกนี้ดันตายยากนะ พวกสายก๊อปสายอะไรเนี่ย เพราะชีวิตเขาสบายอยู่แล้ว เขาไม่ต้องเครียดเรื่องอะไรเลย แล้วมันมีเยอะจริงๆผมขอไม่อธิบายเยอะ พอพูดเยอะเสร็จพวกนี้ก็จะมีวิธีรู้เล่ห์เหลี่ยมอีก รู้ปรับเปลี่ยนอีก อะไรประมาณนั้น นั่นก็คือสายก๊อปสายสปอยหนังก๊อปหนังมาวาง คือสปอยก็ไม่ได้ว่าสปอยทั้งหมดผิดนะ มันมีส่วนหนึ่งที่ถูกก็คือถูกกฎหมาย เดี๋ยวมาอธิบายว่าแบบไหนถูกกฎหมายกันแน่ ในประเทศญี่ปุ่นหลังจากตรวจจับได้ เขาก็มีการคำนวณความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ รวมๆแล้วเนี่ยเขาคำนวณเป็นเงินบาทก็ราวๆ สามหมื่น ล้านบาท บวกลบประมาณนี้ สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลนะ รายได้ที่คำนวณกันเนี่ยก็คือยูทูบเบอร์สายก๊อปสายเอาหนังมานั่งเล่าแบบนี้เนี่ย เดือนเดือนนึงมีรายได้หลายร้อยล้านนะ แล้วหลายๆคลิปถ้าไปดูก็จะมีหลายๆคลิปที่หลัก เจ็ดแปด ล้านวิวสูงสุด บางคลิปเนี่ย สองสาม ล้านวิว แต่ก็คลิปที่มีน้อยๆก็หลักหมื่นวิว มันก็เกิดความเสียหายกับเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งเขาก็นับเป็นจำนวนยอดวิวคำนวณไปให้เกิดความเสียหายเท่าไหร่กันแน่ ตัวอย่างการจับกุมครั้งนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้ทั่วโลกได้เห็นนะว่ามันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น หลายๆคนก็รู้เจ้าของลิขสิทธิ์ก็รู้นะ แต่เพียงแต่ว่าเขาต้องใช้เวลาในการจับกุม ใช้เวลาในการดำเนินคดี กว่าจะทำได้กว่าจะครอบคลุมกว่าจะรู้ตัวคนร้ายได้มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่ทำอะไรหรือว่าเขาเมินเฉยไม่ใช่ แต่แค่บางเรื่องใช่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่รู้มีบางเรื่อง แล้วถ้าสมมุติปล่อยไปเรื่อยๆก็เป็นตัวอย่างฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยไปเรื่อยๆจนปีที่แล้วเนี่ยมันทวีขึ้นมาแบบเยอะมาก มาถึงปีนี้ก็ทวีขึ้นอีกจนกระทั่งโดนจับได้ พอโดนจับได้เสร็จเขาก็หยุด หลายๆช่องลบคลิปนะฮะ ลบคลิปเองโดยที่ไม่ได้มีกฎหมายเขาไม่ได้โดนอะไรแต่เขากลัวไงฮะ เขาก็เลยต้องรีบลบคลิปทิ้ง จนมันมีช่องหนึ่งเนี่ยออกมาประกาศคำคำหนึ่งซึ่งก็ฟังแล้วเข้าใจได้ว่าเขาพยายามจะปรับเปลี่ยน ซึ่งผู้ชมก็ให้อภัยเขาก็ให้กำลังใจเขานะ อย่างที่บอกว่าทุกๆที่เขาจะมีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำผิดหรือถูกก็ตาม เขาก็อธิบายว่าเขารู้สึกขอโทษเป็นอย่างยิ่ง เขารู้ดีว่าการที่นำภาพลิขสิทธิ์ ภาพของหนังเนี่ยมาลงมันถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิ์ และหลังจากเขาได้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยเริ่มต่อต้านทำให้เขาก็ไม่สบายใจ เขาก็เลยต้องลบคลิปทั้งหมดจากช่อง ซึ่งการลบคลิปเขาก็รู้สึกกังวลเหมือนกันว่าผู้ชมอาจจะกำลังชมอยู่แต่เขาต้องขอโทษนะ แล้วเขาก็ลบคลิปใน Twitter ทิ้งเหมือนกัน แต่ละที่แต่ละที่ต้องลบทิ้งไป เขาก็ยอมรับความผิด แล้วเขาก็ให้ข้อแก้ปัญหาว่าอนาคตเนี่ยช่องเขาจะทำต่อไป โดยที่เขาจะปรับเปลี่ยนวิธีการ วิธีการของเขาก็คือว่าเขาจะพยายามวิจารณ์ด้วยความคิดเห็นตนเองสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอดีตเราจะเห็นว่าเขาเล่าหมดเลยใช่ไหมฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาหนังเนื้อหาเขามาเล่าเลย ซึ่งมันละเมิดสิทธิ์ นำภาพเขามาก็ละเมิดสิทธิ์ นี่คือนำภาพมาทุกฉาก ถ้านำภาพแบบนิดๆหน่อยๆให้เข้าใจแบบนิดนึง แล้วก็นำไปวิเคราะห์ต่อ ก็ได้ผล อันนี้เขาก็บอกว่าเขาจะใช้ความคิดเห็นตนเอง ซึ่งอาจจะเป็นการวิเคราะห์ อาจจะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มใหม่ๆ อย่างที่ผมเคยเล่าในยูทูบเบอร์สายปิงสายก๊อป มันคือการสร้างมูลค่าเพิ่มเห็นไหมฮะ พอพวกนี้ถึงทางตันเขาถึงรู้ว่ามันต้องสร้างมูลค่าเพิ่ม และความจริงในใจเนี่ยเขารู้ว่ามันผิด แต่คือเขาไม่หาวิธีแก้ไงฮะ เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครทำอะไรเขา และทุกคนก็ตามไม่ทัน เอาง่ายๆว่าคนฉลาดมักจะน้อย ส่วนใหญ่คือคนที่โดนหลอกซะเยอะ คนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็มองว่าตัวเองไม่ได้รับผลกระทบ เหมือนที่ในอดีตผมทำเรื่องสายปริง ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าก็ไม่เห็นเดือดร้อน เจ้าของลิขสิทธิ์เขายังไม่เดือดร้อนเลยอะไรประมาณนั้น นั่นคือเหตุผลเห็นไหมฮะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยช่องเขาจะวิเคราะห์ด้วยตัวเอง จะใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการเล่าเอง ใช้ความคิดเห็นส่วนตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากนะฮะ โดยอาจจะมีการเกริ่นนำอะไรนิดหน่อยก็ว่ากันไป และสุดท้ายเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาพูดถึงนะ ซึ่งมันก็ดี เป็นสัญญาณที่ดีให้เห็นได้ชัดว่าเห็นไหมฮะ ถ้ากฎหมายเนี่ยดำเนินการจริงจัง ตำรวจดำเนินการจริงจังเข้าไปปราบปรามพวกนี้เนี่ย พวกนี้จะปรับเปลี่ยน มันจะเกิดข้อคิดใหม่ๆ ซึ่งการวิเคราะห์ การคิดข้อคิดใหม่ๆ มันดี มันมีผลดีกับผู้ชม ผู้ชมได้ความคิดใหม่ๆ แต่ถ้าคุณเอาเดิมๆมานั่งอ่านนั่งเล่าปกติเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลย แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เสียหาย คุณไปแย่งยอดจากเจ้าของลิขสิทธิ์จาก original original เขาก็สร้างขึ้นมาจากศูนย์นะ นั่นคือมูลค่าเพิ่มเขา เพราะฉะนั้นคุณต้องไปสร้างมูลค่าเพิ่มตัวเองประมาณนั้น ทีนี้ถ้าเราไปดูคอมเมนต์ของประเทศญี่ปุ่นว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเห็นยังไงกับเรื่องพวกนี้ ก็ไม่ได้ต่างกับไทยมากนะนะ เพราะว่าทั่วโลกก็คงเป็นหลักธรรมชาติหลักการเดียวกัน ในเรื่องเรื่องเดียวกันก็จะมีคนเห็นในรูปแบบนี้อยู่แล้ว อย่างคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่าคลิปพวกนี้วิดีโอพวกนี้เนี่ยเขาสรุปง่าย สรุปเร็ว เขาไม่ต้องไปตามต่อที่อื่น เขาไม่ต้องไปดูหนังที่เสียเวลาเป็นสองชั่วโมง เพราะชีวิตเขาต้องทำอย่างอื่น เขาขอแค่สิบนาทีในเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ก็พอแล้ว จะได้ไม่ต้องไปดูแบบนั้น อะไรแบบนี้นี่คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็มองว่ามันก็ win-win นะฮะ จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มัน win-win ทั้งคู่ เพราะว่าอะไร ก็ในเมื่อหนังคุณเก่าแล้วไม่มีใครไปดูอยู่แล้ว แต่ไอ้พวกช่องพวกนี้เนี่ยเขาก็เอามาโปรโมทให้คุณไง ถ้าเขาเล่าแล้วสนุก คนก็ไปตามดูต่อก็ได้ แต่ความจริงเรื่องนี้มันไม่ใช่นะฮะ คนจะไปตามดูต่อ ถามว่าอ่ะอย่างแรกสมมติคนตามดูต่อจริงๆ คุณคิดว่าคนจะไปตามดูที่ไหนฮะ เว็บดูหนังออนไลน์ใช่ไหม เจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรกลับไป ดูหนังออนไลน์ก๊อปกับก๊อปได้อีก ก๊อปซ้อนก๊อปอีก ในเมื่อคนก็เลือกที่จะดูฟรีอยู่แล้ว ส่วนหลายๆคนเชื่อเหอะว่าดูแล้วคงไม่ไปดูต่ออย่างที่คอมเมนต์แรกที่บอก เขาก็บอกว่าเขาดูแล้วเขาก็ไม่ต้องไปตามต่อให้เหนื่อย เขาไม่ต้องเสียเวลาสองชั่วโมงเพื่อดูหนัง แล้วการเล่าพวกนี้บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้อรรถรสเท่าดูหนังหรอก มันใช่ มันไม่ได้อรรถรส แต่มันได้อรรถรสในสิ่งที่หนังให้ไม่ได้ไงฮะ บางคนขอแค่รู้เนื้อเรื่องเหมือนคนอ่านนิยายอะ คุณอ่านนิยายถามว่าคุณจำเป็นต้องไปหาภาพหาวิดีโอให้ได้ไหม ไม่ คุณก็มีความสุขกับอ่านนิยายเล่มนึงเล่มแล้วเล่มเล่าก็ไปซื้อใหม่มาอ่านจบอะไรแบบนั้น นั่นคือหลักการประมาณนี้ ส่วนบางคนก็บอกว่าต่อให้พวกสายก๊อปสายที่เอาหนังมาสปอยมาก๊อปแบบนี้เนี่ย ต่อให้เขาไม่ทำพวกหนังต่างๆเนี่ยก็ไม่มีใครไปดูอยู่ดี เพราะว่าหนังเก่าแล้วไม่มีใครไปดูของคุณอยู่แล้ว คืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนจะไปดูของเขาหรือไม่ดูของเขานะ แต่มันอยู่กับว่าตอนนี้มีคนเอาเปรียบของของเขามาหากินแบบแบบเนี้ย โดยที่ไม่ลงทุน มันเขาเรียกว่าการทำนาบนหลังคนอื่นน่ะ ก็คือเอาหนังคนอื่นเอาผลงานคนอื่นมาทำหากินแบบนี้ คือโอเคแหละ ต่อให้เขาไม่ได้แต่เขาไม่ชอบที่คนเอาของของเขาไปหากินแบบนี้ นั่นคือเหตุผลแรก เหตุผลต่อมาก็คือว่าโอเค ต่อให้ไม่มีใครไปดูก็จริง แต่คือในอนาคตคุณไม่รู้ ทุกวันนี้นะแพลตฟอร์มเกิดใหม่เยอะแยะ แพลตฟอร์มที่เป็นดูหนังมากขึ้นที่ถูกกฎหมายนะแบบ Netflix อย่างเงี้ย แล้วก็ Disney Plus ในไทยตอนนี้เพิ่งเปิดละ Disney Plus มีให้ดูแล้ว แล้วก็ถูกมากด้วย ตอนแรกผมคิดว่าจะแพงกว่า Netflix นะ ไม่น่าเชื่อถูกมาก ก็ไปดูได้แล้วเขาก็จะเอาหนังเก่าๆในค่ายเขาเนี่ยมาลงแล้วนั่นนั่นคือรายได้ของเขา แต่ถ้าถามว่าสมมุติคุณไปดูสปอยจากช่องเหล่านี้แล้วเนี่ย คุณจะอยากดูอีกเหรอ หลายๆเรื่องผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่อยากดูแล้ว เพราะก็รู้เนื้อเรื่อง แล้วเรื่องนั้นก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นอินขนาดนั้น ไม่ได้สนุกขนาดนั้น หรือบางทีคนเล่าอาจจะเล่าให้มันดูแบบไม่สนุก ก็เลยโอ้ มันไม่อยากดูภาพลักษณ์มันเสีย มันเป็นไปได้หมดเลย ให้ผมวิเคราะห์ผมวิเคราะห์ได้เป็นสิบเรื่องเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหตุผลที่เป็นไปได้หลาย ๆ เรื่อง มันจะทำให้เขาเสียหาย แทนที่คนจะไปติดตามแอปของเขาแต่ว่าคนเคยดูแล้วก็ไม่ต้องสมัครก็ได้ ไว้ค่อยสมัครรอให้มีหนังใหม่ ๆ ก็ได้ ส่วนคอมเมนต์ของคนอีกหลาย ๆ คนก็เห็นด้วยนะว่าสมควรจับแล้วตำรวจต้องกวาดล้างพวกนี้ไปให้หมด บางคนเขาเปรียบเทียบเหมือนว่าตำรวจเนี่ยกำลังถอนหญ้า กำลังดึงหญ้าออก ก็คือเขาจะเปรียบเทียบเหมือนว่าต้นไม้งอกปกติ แล้วก็มีหญ้าอยู่รอบๆต้นไม้ หญ้าพวกนี้น่ะคอยกินสารอาหารของต้นไม้ คอยแย่งสารอาหารต้นไม้อะไรประมาณนั้น ก็เหมือนตำรวจกำลังตัดหญ้าทิ้งอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็โอเคนะฮะ สังคมหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีแรงกดดันมากขึ้น จนทำให้คนที่เอาหนังมาเล่าแบบนี้เนี่ยมาก๊อปแบบนี้เล่าทั้งเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องยกเลิก ต้องลบคลิปไป เป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็เชื่อว่าหลายๆประเทศต้องทำตามแบบนี้ไปเรื่อยๆ คืออยากให้สังคมมันดีจริงๆ อยากให้สังคมมันซื่อสัตย์ แต่คือมันยากผมเข้าใจ และก็บางเรื่องเนี่ยผมคงไม่อยากไปยุ่งอะไรมากแล้ว ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาจริงๆ สังคมยังไม่เห็นพ้องกันจริงๆเนี่ยผมจะเสียเวลาสร้างศัตรูทำไม ก็คงต้องค่อยๆปรับ และบางเรื่องผมก็คงต้องตามน้ำไป แล้วก็หลายๆคนอ่ะเรื่องหลายๆคนที่เป็นสายก๊อปเหล่านี้เนี่ย เอาจริงๆผมเชื่อว่าบางคนที่แบบมาสปอยหนังมานั่งเล่าแบบนี้เนี่ย บางคนเดิมทีอาจจะทำอาชีพสุจริตอยู่แล้ว แต่คือมันมีพวกสายก๊อปสายสปอยหนังอยู่แล้วหลายคน แต่ก็ไม่เคยมีใครไปจับสักทีตำรวจไม่จับเนี่ย คนเหล่านี้เขาก็มองว่าอ้าวในเมื่อมันทำได้ทำไมฉันจะทำไม่ได้ มันเอาเปรียบคนตั้งมากมายฉันก็ในเมื่อไม่มีใครทำฉันก็ทำบ้าง ก็อาจจะเป็นไปได้ มันจะพาคนดีเสียหมด คนที่ทำอาชีพสุจริตแทนที่คนคนนี้อาจจะเก่งในเรื่องนึงแทนที่เขาจะไปพัฒนาในเรื่องนึงให้ประเทศก็ได้ แต่คือเขาต้องมาทำแบบนี้เพราะว่ามันหากินง่าย หากินง่ายจริงๆแล้วเงินมันเยอะด้วยนะฮะเดือนนึงหลายล้าน ก็อยากให้ทุกๆคนช่วยกันอยากให้ทุกๆคนเนี่ยค่อยๆมันต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แต่เรื่องพวกนี้มันไม่สามารถทำให้ทุกๆคนคิดพร้อมกันได้ แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะดีขึ้นทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ